สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันครับ
รีวิวการฆ่า slime นะครับ
ครับ มันจะใช้อะไรฆ่าก็ได้ครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดศูนย์ ครับอัปเดตใหม่ครับ จะฆ่าใช้เฮียฆ่าก็ได้ครับโหผมได้มายังเยอะเลยเนี่ย ครับ เราจะมาทดสอบดูกันครับ เริ่มแรกใช้ดาบ เอ้ย เอาธนูกันดีกว่า โอ้นะครับ นัดเดียว เอ้ย มันเออ กู กูอัพแล้ว มันก็ต้องนัดเดียวครับ ได้เหมือนกันครับ กูใช้ดาบครับ ครับ เท เทพอะ ครับ ก็
หรือหรือถ้าอยากได้แบบโหดๆกันนี้ก็เอาหมาป่าสักห้าตัวนะครับ <laughs> มาไล่ฆ่ามันครับ
ถ้าอยากให้โหดกว่านี้ครับ ต้องใช้อะไรครับ
หมาป่าครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วก็ที
โหด
เอ็น ที ครับ
ถูกต้องครับ ต้องให้โหดกว่านี้ครับ ระเบิดให้พัง ระเบิดให้สนุกเลยครับ
แล้วมันจะเข้ามาคอกเราทำไมเนี่ย
ไม่รู้
<laughs>
นะครับ ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อย สวัสดี เสียงลา
บายบาย
ครับ บ๊ายบาย